อย่างนี้เดี๋ยวมันจ่อใส่กระซักเลย
สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับยายป่วงตีนเปิ่มลำเพลิน OFFiCIAL มื้อนี้ผมเฮ็ดหมกปลาซิวขาย หมกปลาซิว
เห็นบ่ติ
ฝีมือแม่น้วย
เอาอัน
เธอเคยซื้อนำเราหลายๆ เสมอเช้า
เอาอันนั่นมา
อันหยัง
เอาไม้ไม้แน่สิเล็ก
ไม้อยู่ไส
ไม้อยู่ในกองไม้อยู่ในเนี่ย
นี่ตั้งอยู่เสานี่ แม่น้วยพี่น้อง
วางกันติเล็ก ปาดมันหลายแรงกว่านั้นติ
หมกปลาซิว
หลายแรงกว่านั้น มึงก็บ่ได้
มันดอกว่าหน้า
มึงก็บ่ได้เหยียบแผ่นดินบ้านแพงอยู่ดอก วาง สิมาหลายแรง
เขาบ่ซอยหอมใส่จักหน่อยติ
บ่ มันบ่ถือกัน
บ่
หอมมันบ่ มันบ่หอมเด้พวง
โอ้
ผู้ใหญ่สุระก็มาบอก ผู้ใหญ่ยาก็บอก มันก็เดือดอยู่ดอก มันน่ะเป็นเรื่องกันมันบ่
ตะไคร้กับผักอีตู่ก็พอแล้ว เอาใส่หอม
ต้อยก็เลยถาม แม่นบ่
มันสิเป็นขิว
แม่นบ่ ถ้าพอแม่นบ่ คือมื้อนี้เว้าโพดซื่อ
บ่ใส่ปลาแดกแต่
ใส่ปลาแดกก็บ่ถือกัน เอาแต่เกลือกับน้ำปลา
ผู้นั้นก็เลยว่า แม่นบ่ ถาม
กับชูรสเหรอวะติ
แม่นอยู่
กินปลาแดก แม่นอยู่ คนเฮาหมกแล้ว
แม่นอยู่ ถ้าพอพะนะ
โอ้ย มันวางได้มันก็ผิดดอกบัก
มันจ่อย เอาปืนมาจ่อยหลีล่ะพะนะ
ว่า
มันจะยิงเมียกับแม่เฒ่าเลย
อย่าสั่งเนาะ อันนี้ยังวางสั่นมาหา
บักเต็งมันก็เห็นอยู่ <laughs> บักเต็งมันก็ บักเต็งขับรถไถไปเอาน่ะ
แต่จ่าขาจ่าแจงอยู่ก็สั่งอยู่แม่สิมาเอาปืนยิงจังได๋
แต่ว่าจ่าปืนมันยิงปากก็คือเขาก็จับได้ เดี๋ยวไปจ่าวางซั่น กินเหล้าเมาแล้วก็บ่ต้องเอาว่าจะเอาปืนมายิงกันจังซี่ มันผิด
ผิดอีหลีนี่ ว่าแต่ผิด
ไป ผิดร้อยประตูเลยล่ะ
เสียงมันนั่นน่ะ
บอกว่าก็แม่นอยู่ดอก เพราะว่าก็
หมกละ 20 บาทพี่น้อง เบิ่งสิได้หน่อยได้หลาย
เมียกับเมียเก่าวันนั้น
ปลามันแพงเด้ ปลาซิว โลละ 100 แม่เอา
นะ
โลละ 100
เมียเก่าวันนั้น โว้ย เมียเก่าวันจะว่าอยู่นำบ่ได้ปะนะ
เขาเปียกเขาเก่าเอาไปให้ไก่ เขาเอามาให้หมู่ในบ้านนั่นล่ะเอามา ไอ้บอกเอาไปให้ไก่แน่
ฮ้อนแต่เช้าเท่าค่ำพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เด็กดี เยาวชนของชาติ
สาวไอ ชั้นสูงไปทางไหนก็เป็นนักเทีย ที่ไหน
ชั้นสูงไปทางหน้าเรา ไอ้
ชั้นสูงไปไสน้อ
เดี๋ยวไปเอาขากล้องก่อนพี่น้อง โอ้ย มันจะ อันนี้ มื้อนี้ไม่มีเมนู ไม่มีเมนูหมูแดดเดียว เลยบ่ได้เฮ็ด ก็เลยเฮ็ดหมกปลาซิว มื้ออื่นยายป่วงขายบักเงาะ สั่งบักเงาะเขาแล้ว 100 โล สิไปเอาแต่ตี 5 ไปเอิ้นนี่เด้อ พ่อ คันลุกมานึ่งข้าว สิได้ไปน้ำพองพุ้นเด้
เดี๋ยวเงาะน้ำพอง เขาปลูกน้ำพอง
บ่ เขาเอามาส่งอยู่หั่น ขาใหญ่ เอามาส่งแต่ขาใหญ่
ๆ สาขาเขาอยู่พุ้น
แม่น
โอ้
มาขายโลละ 35 บาท 3 โล 100
3 โล 100 เขามาขายมื้อนั้น
เขาขายกิโลใส่มันยังสิคุ้มกัน
ก็ขายโล 35 แล้ว
เท่าเก่าแล้วติ
บ่ เฮาก็นำเข้ามาโลละ 20 บาท
โอ้
มาขายโล 35
ค่าน้ำมัน ค่าเสียเวลา
แม่น ค่าถุงค่าหยังเฮาล่ะเนาะ มันสิได้ส่ำใด
ขายจั่งใดเนาะ ต้องให้มันได้
กำไร มันยัง ค่ารถเข้าไป
อ้าว มีดก็ได้
เอาเลย
บ่
เอาเลย พอแล้ววะ
เออ ผ่านกล้อง
โอ้ย
บ่กินอยู่หั่น บ่กิน บ่กินดอก แดกกัน บ่ได้กินได้อยู่หั่น
บ่ได้สิไปกินงาน
เข้าอะ
เฮ็ดเงินมันจะได้จักหมด เลี้ยงกัน เลี้ยงใหญ่เลี้ยงน้อยกัน
ฮ้อนมันบ่ได้เดียว
ฮ้อนปานนี้
กินเกียร์เลย
นี่ผู้ใดพา นี่ล่ะ หมู่ผู้เฒ่าล่ะพาเด็กน้อยกินนั่นน่ะ
นี่แหละ
เออ เขาเลยกินเลยติดเลย ว่าเราต้องเลี้ยงตองก่อนติแม่
เลี้ยงตองกันมันจั่งค่อยว่าได้เท่าใดเท่าใด มันจั่งตักใส่ตักใส่โลดแหม มันจั่งง่าย นี่คือตัวออกกัน เอามันใหญ่กัน ไปกินข้าวไสคือบ่เห็นมาเอาของเขา
บ่ได้กิน
โอ้ย บัดใดก็แยกหาก็บ่เห็นมา แนมมันไปไล่แมวสองเทื่อ แมวมันขวมมา
ติดค่าติดต่อเรื่องบักเงาะกับเขาอยู่ ก็เลยแบบบ่หิวบ่หยัง
โอ้ย ไปไสน้อคือว่ามา แมวแล่นมา แม่ก็ไปไล่สองเทื่อพุ้น มันยังบ่กินดอก มันยังโตนโดดมา ย่านมันกิน มันโดดมานี่ล่ะ เขามันไม่เก็บนี่ล่ะ
ฮ้านนั่นหักแล้ว สูตรดูหลาย แต่ว่าตะปูออก ตะปูทอหยังนี่เนาะ มันเอาไปตีให้แม่ แม่ตีจนไม้แตกแม่
ว่าเรียว
เออ สิได้เฮ็ดเอาใหม่เด้อนี่
จักชุดเนี่ย
ว่าอีหยังนี่เด้อ ขายไว้กูไว้ทาน เอาเงินไปเขาค่าน้ำตัว ค่าน้ำมันเอาเงินกู แต่ว่า 20,000 มันตัวเดียวนี่ มันได้หยังขึ้นมาพี่
ผู้ใด
ขายหมูไหมเจ้า เดี๋ยวเขาอะไรอยู่นี่ ขายหมู ขายหมูขุนดี
ขายหมูขุนมันเก่าไปคือเก่าตัว เอาไว้ กูเอาไว้เทิงเฮียน มึงก็ลักเอา
ผมซื้อหัวอาหารนะครับ
มึงไปลักเอาหยัง
เอ้ย ฮ้อน ขอหยังจังสุดเลย ขอเหล้าติ
โอ้ ไข่เนื้อย่าง
โอ้ ขอเนื้อย่าง เนื้อย่างก็จังกินกันละ ยังฮ้อน เหี่ยแตกเหี่ยแตนฮ้อน นี่มันหน่อยกว่าตัว ตักใส่กันเนาะ ตักใส่รวมกัน
ตักใส่เบิ่งก่อน เหลือจังอันนั้น จังตามมันได้ไหม 2 4 6 8 10 12 14 16
ขายหมู
เนี่ย
มันได้หมื่นเดียวตัว
อาการหัวนั้นนะ ใครออก
โตจักโตเลยนี่
โตเดียว ตัวเดียว เสื่อมบ่ติดแม่เนาะ
ตัวเดียว 10,000 น่ะ ป๊าด
หมูแม่นั่นแม่เนาะ หมูแม่พันธุ์นี่เนาะ มันบ่ติดแม่ก็ขายแม่มันมีตัว โอ้ย ตู้อย่าง
ที่หาเที่ยวบ่ติด แต่เดี๋ยวนี้ก็แม่นหยังนั่น หมูม้วนนี่ก็แท้งลูกไว้เนาะ ขาดทุนหมื่น
ใหญ่บ่
บ่แล้ว เบิ่งบ่เป็นแล้ว แล้วแต่แม่
เดี๋ยว
เฮ็ด 15,000 มัน
20 บาท
มันก็รู้ ทางแท้งลูก
กันเนาะ
ก้อนนี่
อันใดมันน้อยเขาจังเอาใส่อีก แต่เสียดายเด้ เอามันซื้อไปเลย
เออ ซื้อน้ำมัน
ซื้อไปนำหมู่บ้านน้อยนั่นติ
เออ ซื้อน้ำ อบต. เหลิมนั่นแหละ
เป็นหมูลูกตายจ้อยติ มันจังได๋
มันแท้งลูกก็ตายแล้ว ก็ต้องเสียเดือนนี้แล้ว
เดี๋ยวเขาขยะเขา
โอ้ มันถือกินใส่มันก็ตายติหำ
เออ
ถือกินหยัง
โอ้
บ่ได้เด้
มันอันแต่ไม่งอดตอดมันก็ตายเนาะ
ยา กินผักกิน
อันนี้เขากำลังแบ่งโพดพี่น้อง หมกละ 20 บาท
หมูไอ้ม่านกับหมู
ปลาซิวอ่าว ปลาซิวอ่าว เมื่อคืนนั่นลำพันธ์ว่าไปใส่อยู่อันห้วย เขาไปใส่เมื่อคืนเขาก็ได้ปะนะ ห้วยนี่
ใน
ที่หลังซั่นดอก
เออ หลัง
ไปเขาเตียไปหลายอยู่
ไป
ไปเด้อ
เล็ก
ไต่
หาไต่ตั๊กแตนมาหมดแล้ว
ไต่หน้าออกมานี่แม่
อะไรครับ
จังหวัดดอก
บอกเลี้ยวตัวมันพาไปมื้อนั้น บอกเลี้ยวมันว่ามันไปได้แน่อยู่ ไต่อยู่
ทางบ้านหนองเขื่อนเหลือปลาอ้อยหลายๆ หม่องใดเขาปลาใดเขาจะฉีดยาเอาไปเรื่อยเหรอ
อ๋อ เขาสร้างนะ
อืม
โอ้ยแล้วเนาะ
เดี๋ยว
<laughs> จักเศร้าเนี่ยก่อนนะอยู่กระเป๋าหั่นไปเอา ของมันมีเงินน้อยหรอก
ได้กินบ่เนาะอย่างแรง
จักเศร้าเนี่ยเอาอยู่กระเป๋าแม่
เออสักจุดเนี้ยอย่างเลย <laughs> ให้เขากินแหน่เนื้อย่างกันนะ สักสุดแหน่อยู่นั่น
อยู่กระเป๋าตังค์อยู่นี่แม่นี่แม่ ตั้งอยู่หมองผ้าม่านนี่แม่ เห็นบ่โดน มาทำงานเด้อถึง5 โมง
กูเห็นลูกไปนำ มันไปนำหมู่บ้านไหน
ลูก มื้อนี้มันบ่เห็นมันไปมันไปไสล่ะ
มันไปเฮ็ดงาน
กูเหมือนไปอยู่แม่บอกเพิ่นแม่
มันไปเฮ็ดงานของเก่าอีกแล้ว
พูดล่ะมันยังสิได้อีกอยู่พวง
อืม
มันสิได้เป็นสิบเป็นนั่นอยู่ตัว เออ เห็นไปล่ะ เอ้ นี่แม่เศร้าหันล่ะไปซื้อนั่นว่างเว้น เอาอีตู้อยากหน่อยอยู่ทำแม่นตัวเนาะ อีตู้เดียวว่านนี่ เอ้ยไปเที่ยวบ่งามปานใดวะมันบ่สดปานใด
งามเลยงามเลย
บ่มันบ่สดคืออันมื้อคืนไหมล่ะ ก็สิบ่พวง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11ได้12พอดีแต่
นี่หมกหนึงเด้นี่
อืม
เดี๋ยว อันนั้นจักหน่อยก็หมู่อยู่นั่น
มันไม่เจ็บ
เนี่ย
เออ
ไม่เจ็บ
เนาะ
อืม
บ่
แม่นอยู่
เสียเสีย
เห็นไหม ไปแจกคือว่าซื้อว่าบ่ได้ซื้อติ
แม่นแม่น
นี่มันอยู่ถงนั่นนั่นนั่นแต่ไปเบิ่งก็เดียวกูว่าไว้ถงมันถ
พอแล้ว
คือว่าซื้อว่านี่
งเขียวถงแหล่ๆอยู่นั่นกู
บ่ได้ซื้อติคือขอเงินไปแล้ว
เฮ็ดหมกนั่นเบิ่งกันน่ะแม่นได้หมอ
นี่นะ
ไปเบิ่ง
แหล่ๆละ
ได้อยู่บ่หมกหนึ่ง
ได้อยู่ยังบ่ใหญ่
นั่นละเอาใส่เลยเฮ็ดหมกเลยหมกหนึ่ง
เนาะเดี๋ยวมองหน่อยตั้งหนึ่งมันสิเอาอันใดตื้ม
เออ มันบ่เติมดอกมันพอดีแล้ว
อันนี้ยังคือหลายกว่าหมู่
อืม กับกองกลางกองนี่ไหม
เอาเลย
นะ
มาเลยคือไปมาเล่นแบบคืออะไรอย่าง
วางเลยล่ะอีกทีนึงอย่าง นี่ยัง เดี๋ยวโทรมันก็ เดี๋ยวโทรมันโทรเอาตัว
เบิ่งวิธีการหมกพี่น้อง ต่อซึ่งกัน ซึ่งใหญ่เลย
เนาะ ซึ่งมาใส่รถเอาไปหนึ่งเลยรถมันจังบ่ได้เป่า เดี๋ยวเบิ่งซอยแน่นได้หน่อย
บ่น้อยจักกันดอก
หน่อยว่าอันทั้ง
บ่
พอดีดอกเนาะ ตรงนี้ โอ้ยไม่ได้ ค่อยๆ
เอาหมกมันคือบ่บอก มันแต่ยิบใส่ มันเลี้ยง
สิหมกคือโดนี่ล่ะหมกอันนี้อยู่เนาะ อันนี้อยากยาวอยู่อันนี้ตัดมาตัดอยู่ แย่บ่หมกพอดีอยู่ดอก นี่เนี่ยตัดอันนี้
เนี่ย
น้องทางไหนยางวะนี่
พี่น้องทางไหนอยู่ไสจังว่าจั่งซั้น
ปลาซิวมาใส่มาแต่ฟังเรียนหาด
บ่
บ่ผู้นี้ล่ะเลาซื้อ ผู้นี้ล่ะซื้อ
โอ้ยฟ้าห้องฟ้าห้องเสียเดียวซั่นเด้ ฟ้าห้องทึม
ฮ้อนให้เนาะ
ไปไปตายมาเบิ่งกบเป็นอย่างงามคือหยังเนี่ย
โอ้ยไปเอากบมาจากไสเนาะ
กบดินกบดิน
กบดินไส
ป้าไปแค่นี้แม่แม่ป้า
อย่างนี้มาเพื่อน
โอ้ยหมู่เขาซื้อนำบักพัดไว้เลย
โอ้ยเสียดายให้เนาะ
นี่แม่พัดเฮานี่แม่
พัดไปเลย
พัดอีพวนนี่แม่พัด
โอ้
หลานนี่แม่ มันก็งามคือกันมันเอามาขายมันเลี้ยงอยู่บ้านเฮ็ดนี่แม่ ซื้อมื้อเช้านี่
แดงเจ้ากบบ่
โอ้ข่อยว่าถนัดกบ
ไปมีบักคิ้วพุ่นน่ะ
อีแดงว่าถนัดแซ่บกระดอ กบโลจักบาท
อันนั้นอันไม่ใช่เขียนใส่เพื่อคนตกลิ้นดำหน้าแม่ ดำหน้าไม่ใช่เขียนแม่ แล้ววันนี้อันมันกินขี้ไก่เดียนนั่นแม่
อืม
ตะปุ่นล่ะ
ข่อยเลยบ่อยากก็
เออ เลยบ่ถนัดเลย เขาได้บอกโอ้โห
โอ้ยบอกไปทั่วเนาะได้บอกฮู้ว่าอีห่านี่ก็ได้
กบบ่
กบแม่มันหยัง จักว่าจะใส่กูบ่อยากดอก มันกบเลี้ยง
นี่ผมเลี้ยงหมดละ
อืมแต่กบเลี้ยงน่ะกบไตอย่าว่ากบไตไตอะ
เก็บมาจากหน้ามันเป็นมือละหน่วย
เอาเรียกว่าไม่ไหวแน่ ได้วะ ได้กันเอ้า โอ้ยบ่เกี่ยวเขาก็มีเนาะถู <laughs> เขาเจ็บมาตาหน้ามีอยู่ <laughs> วันนี้เจ็บมาตาหน้ามีอยู่แม่นี่แม่ใหญ่ ว่าแม่ แม่ขาย
เอาว่าไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บ่ว่าวัด บ้าโรงเรียนเดี๋ยวนี้
เขาก็เจ็บมาตาหน้าอยู่เนาะถูมีอยู่ก็สิให้ตูซื้อ
เดี๋ยวหน้าก็หลายอยู่ดกอยู่
นี่เศร้านี่คือกันมาซื้อใส่ไปเนี่ย หมกว่าที่ให้ผู้นี้ละ
หมกละ20 บาท
เอาข่อยไปซื้อมาแค่ละพวง
ที่ไหน
ซื้อมาจากตลาดนัดนี่
บ่แซ่บคือสมจุกเฮ็ดเด้อแม่
โอ้ยข่อยหมกว่าแจ่วเจ้าบ่ได้สิเรียบละ
นี่ไหม
ไปหมกเองเนี่ยว่าติ
เออ ข่อยแม่ลองชาข่อยหมกอยู่ข่อยซื้อไปขิงมาแม่บอกไงว่าสิมาคน ปีสังก็สิมีต้นอยู่เนาะ
นี่ทำแล้วก็
อยู่หน้าหลายอยู่
เราก็เอาอยู่นี่ละเจ้านี่เราไปสามสี่หน่วยอยู่ ของเราก็มี สิเด็กก็มาตาหน้า
มาเขียบกัน
โอ้ย
มาเขียบกับสิบก็มาเขียบกับสิบก็ต้นไปเนาะอยู่หน้าก็ได้
นี่เราเขาว่าไปซื้อบักฮุ้ง
ก็เป็นแบบ
ไปซื้อบักฮุ้งว่าบักฮุ้งโลเท่าไหร่กล้วยโลเท่าไหร่ แม่นี่ดีเด้ อันนี้อย่างน้อยอย่างน้อยทางหัวกันเนาะ มันสองสันนี่คือดอกพวง ว่าหน่อยดอกมันสองสันมันไม่คือหน่อย อัน <laughs> ยังก็จะวกมองว่าสิ
ขายมาเขียบว่า บอกม่วงบ่นี่แม่
มันหลงเนาะมันหลงสูตรเนาะ อีหลาแล้วเอ้ยไหลอีหลาว่าหยังก่อนว่า
มีปลาสามตัวท่านเฮ็ดอยู่เลย
ว่าหยัง
ซื้อน้ำยาลาเมื่อวานเด้
โอ้ย แม่ย่างไว้แล้วว่าแกงไว้ตัวนึงตัวนึงจะได้กินกับเขาวตัวเจ้า กินกับตำหมูแกงกินกับตัวนึงได้ไหม น้อยถ้าหมูมันดอนบ่น้อยดอกโตปลาแล้วว่าตองมันน้อย
นี่ใบหนึ่ง
ตองมันอยากสั่น บ่น้อยบ่บ่
อืม
เนาะ
ให้พ่อหมู
ตองมันยังอยากสั่นจังน้อยวะอันนี้
เจ้าไปให้บอกเจ้าตัดมันเนาะสั่น
เอาผู้นี้นะตัดให้เนาะสั่นจังไดอันนึงก้านมืออยู่เนาะพวก มันมีสั่นสองอัน
อีหลี อันยาวนี่
นี่ก็ได้ดอก ไม่ได้ บ่ได้ว่าหยัง ยาว
โอ้ย นั่นเดี๋ยวจะมาก็โทรเอาคลิกมัน เอาหมดทั้งตัวเลย หมดทั้งตัว
มันสิซิวเลย
หมกปลาซิวพี่น้อง
ฮ้อน นั่นข้าวเดียวน่ะ ปลาซิวมันบ่สุกหยัง
แล้วไป
แล้ว เสร็จแล้ว
นี่เราจะเอาเสียบไปพุ่นเลยบัดพี่น้องบัด
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เตรียมวางก็เสร็จแล้ว มีแต่จะกินตัว
ข้างเตาเลยบัดนี้ ข้างแก๊สเลยบาด
หามันนี่ล่ะ คืออยู่พุ่น
เนี่ย บ่ได้เอามาเนาะ เอาแต่สิ่งตึ้งมาเนาะ โอ้ย ฮ้อน ทำอะไรก็ยังฮ้อนอยู่ ถ่านได้วางสิหมก ก็เลยเอาถ่านได้ถ่า เงินซะ แล้วก็ ร้อนจังเลย มีตู้แบบไหนอยู่ บ่ได้ไปขอมีตู้ซื้อไว้บ่ ใส่ในถุงสองเทื่อแล้ว เอามีจิกหลายโหดเก่งๆ
หืม
เอามีจิกเก่งจริงอยู่
เฮ้ย
เอาอีตู้หลังบ้านแล้ว เอาอีก อุ๊ย สิโป่งใส่คอ ตำเดียวนะ
โอ้ มันเห็นเจ้าอยู่ต้นนี้ เจ้าย่างล่าง
เอาพี่น้อง <coughs> คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อ โอ้ เงินขายหมูแหม ป๊าด เสียเขาบ่ล่ะ เนื้อย่างเสียเขาบ่
ให้แม่มาดอกให้มัน
ฮะ
ให้แม่มาดอก
คือบ่ให้เอง
บ่
ไปหยังมันสิยามตัว
เอา
เอาไว้มันก็เอาขอคือ
เอาพี่น้อง แค่นี้ละ หวัดดีจ้า